สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุขบายปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำสังขยาเผือกฟักทอง สูตรนี้เป็นสูตรที่บ้านปุ้ยทำขายนะคะ อร่อยทำง่ายแล้วก็ไม่ใส่แป้งด้วยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนำฟักทองมาปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะพักไว้ก่อนเราก็จะมาหั่นในส่วนของเผือกต่อเลยนะคะ เผือกก็เช่นกันค่ะนำมาปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เผือกที่ปุ้ยใช้โดยประมาณ 100 กรัมนะคะ แล้วก็ฟักทอง 150 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ก็จะมีใบเตย 5 ใบนะคะนำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ไข่เป็ด 15 ฟอง ใช้เป็นเบอร์ 2 นะคะ กะทิ 500 กรัม หรือว่าใครจะใช้เป็นกะทิสดครึ่งกิโลกรัมก็ได้นะคะ น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี 400 กรัม แล้วก็เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นำไข่เป็ดมาตอกลงในชามผสมค่ะ สูตรของปุ้ยนะคะ ปุ้ยใช้เป็นไข่เป็ดทั้งหมดเลยนะคะ บางสูตรเขาก็จะใช้ไข่ไก่ผสมด้วย เหตุผลที่ปุ้ยใช้ไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยไข่แดงเขาจะใหญ่นะคะ ก็จะทำให้เนื้อขนมของเราเนี่ยไม่เละจนเกินไปนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราไม่ได้ใส่แป้งนะคะ เสร็จแล้วเติมใบเตยที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ปุ้ยใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีจะมีกลิ่นหอมแล้วก็สีสวยค่ะ ตามด้วยเกลือป่น จากนั้นผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะขยำจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวจะละลายหมดนะคะ แล้วก็ไข่ขาวที่เป็นลิ่มๆเนี่ย เราพยายามขยำให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกับไข่แดงให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่เวลาเรานึ่งสังขยาออกมาแล้ว เนื้อของเขาจะเนียนสวยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทานแล้วนุ่มละมุนลิ้นนะคะ จากนั้นเติมกะทิลงไปค่ะ เราจะขยำให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าหากบ้านใครสามารถคั้นกะทิสดได้ ก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่ากะทิสดเนี่ยเขาจะหวานธรรมชาติแล้วก็หอมนะคะ พอขยำจนเข้ากันดีแล้วเอาใบเตยออกค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมไปกรองด้วยตะแกรงตาถี่หนึ่งรอบนะคะ เนื่องจากว่าไข่เป็ดเนี่ยไข่ขาวเขาจะเป็นลิ่มๆจะละลายยากกว่าไข่ไก่นะคะ เราต้องกรองก่อนหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่เอาไข่ขาวที่เป็นลิ่มๆออกไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราเทไข่ขาวที่เป็นริมๆลงไปผสม เดี๋ยวขนมของเราเวลานึ่งสุกแล้วเขาก็จะเป็นตัวๆไม่สวยงามนะคะ พอกรองเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะเสร็จแล้วก็เทใส่ภาชนะที่เราจะนำไปนึ่งเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นพิมพ์เค้กขนาด 2 ปอนด์นะคะ จากนั้นเราจะใส่ฟักทองลงไปค่ะ ตามด้วยเผือกนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าปุ้ยอยากได้รสชาติเต็มๆของฟักทองแล้วก็เผือกนะคะ สำหรับปริมาณเนี่ย ใครจะใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันนะคะ นำลงไปนึ่งในน้ำเดือดค่ะ โดยที่เราจะนึ่งประมาณ 40 นาทีนะคะ เนื่องจากว่าพิมพ์เค้ก 2 ปอนด์เนี่ยเขาก็จะมีความหนาแล้วก็ความสูงนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาในการนึ่งนานนิดนึงค่ะ พอครบ 40 นาทีนะคะ ก็ใช้ไม้แหลมลงไปจิ้มอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มีเศษแป้งติดขึ้นมาแสดงว่าสุกแล้ว อันนี้ปุ้ยแบ่งนึ่งใส่ถ้วยฟอยล์นะคะ สำหรับถ้วยฟอยล์เนี่ยนึ่งแค่ 15 นาทีเขาก็จะสุกแล้วนะคะ เพราะว่าปริมาณเขาน้อยค่ะสังขยาก็นุ่มละมุนลิ้นนะคะ ไม่เละแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป ปุ้ยนำไปแจกญาติพี่น้องให้ทานนะคะ ทุกคนก็บอกว่าอร่อยหมดเลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ